ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องไปหาตัวโปรแกรมก่อนนะครับ เราก็จะไปดาวน์โหลดนะครับที่ thaiware.com นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Flashcard นะครับ ก็จะมีรายการโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โปรแกรมสร้าง Flashcard นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเจอหน้าตานะครับคำอธิบายของโปรแกรมนะครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการนำรูปนะครับ เนื้อหาและก็เสียงบรรยายมารวมกันนะครับ เป็นไฟล์ชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราจะดาวน์โหลดนะครับตัวโปรแกรมนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ด้านล่างคือตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก ก็จะโผล่มาหน้าของ OneDrive นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ตัว flashcard.zip เนี่ยนะครับ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ตัวเบราว์เซอร์ก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ โปรแกรมก็มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 42 เมกนะครับ หลังจากคลิกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกเปิดนะครับไฟล์ เราก็จะเห็นไฟล์ Flashcard นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก extract all นะครับ เพื่อที่จะขยายไฟล์ก่อนนะครับ แล้วคลิก extract นะครับ ไฟล์โปรแกรมก็จะถูกขยายออกมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Flashcard นะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นตัวโปรแกรมนะครับ Flashcard นะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีคำอธิบายคร่าวๆนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ ที่เป็นรูปไอคอนนะครับ เขียนชื่อว่า Flashcard ตัวนี้นะครับ ในการรันครั้งแรกก็จะมีถามหน่อยหนึ่งนะครับ ให้เราเลือก run นะครับ คลิก more แล้วก็เลือก run anyway นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็เรียบง่ายนะครับ